เตรียมออกเดินทางสู่ประจวบ Despite the pain inside, cause all that I want is for you to be happy. Well, give me a chance to show that you can be well. Oh you can be well คอดนะฮะบึงบัวบึงบัวสามร้อยยอดจะพาไปเดินดูทางเข้ามาอย่างเฟี้ยวนะฮะดูราวบึงบัวแต่วิวดีอยู่อากาศดีแต่เงียบขเงียบดีครับเพราะคนเอะเอะเขไปเขาใหญ่ไปเขาคอ้ะนี่คือเขาสามร้อยยอดรุมอยากรู้ทำไม ถึงเลขสามรย,300ยอดเพราะมันมีถึง3ามรยอดไงภูเขาใครแม่งให้นับวะ Should come between us. I promise I will stay, even when we're treading water and the colors seem to fade. You know, the truth of it is, I was scared to move forward, but now that I've made my way in, I will not. the better and the sweet every word i said is a promise i will keep because everything i have belongs to you apart is a kiss to forgive and forget because i'm still learning and you're still burning in me so let's begin this journey that has no end through pleasure and through pain we will never be the same <laughs> ไปปีนเขาอนี้เรามาปีนเขาแดงทำอุทยานสามรอยยอดมาสามคนนะครับปีนเขาปีนเขาเดินขึ้นเขากันไปดูวิวนี่บาไม่บาปีนเขาเลยประมาณเจ็ดร้อยกว่าเมตรเขาไม่เอารถขึ้นไงแต่ยังเอารองเท้าขึ้นก็ยังดีผมนี่ถอดรองเท้าครับผมเฮียเดี๋ยวลงมาค่อยถ่ายป้าย ป่ยยุงเยอะมากยุงเยอะรีบต้องรีบขึ้นไปยอดโนะปร่งนะฮะลูกศรเหม็นขี้ลิงชิบเป่ง ระว่างอัันนี้ขึ้นมาได้ประมาณห้าสิบเมตรครับซ้ำแหกจะมีใครรถวิบากขึ้นมาไหมเนี่ย อยากยุงกัดไอพวกฝรั่งอ่ะชอบแบบไปดูดมึงไปดีกว่าเขาใจเขาแหละเราก็เกินใจเขาเหมือนสวัสดีครับตอนนี้อยู่กันที่เขาแดงเขาแดงก็เหนื่อยอ่ะแบบมันเจ็ดร้อยฟิวแค่เจ็ดร้อยกว่านะเจ็ดร้อยกว่าเมตรแต่แบบมันมันหนียุงด้วยไงยุงมันเยอะยุงป่านะ แล้วก็ตีเราจะเดินเนิบๆ,ๆ,ๆ<อ>ไปเรื่อยไัทำให้ไม่ค่อยเหนื่อยอแต่นี่คือต้องสปีดเดินสปีดขึ้นครับ<ม>เดินเร็วขึ้นเนี่ยยุงมันยังตามมาได้เลยเนะี่ยโอ้ไม่รู้ว่าจบจากทริปนี้ผมจะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ตอนนี้มีเมงวันตามผมมาด้วยทั้งหลายตัวขอจะเป็นใครเลือดออกอะพอครับนะผมน้องอีกคนยังไม่ขึ้นมาเลยอตอนห้าวครับห้าวห้าวเหมือนเพื่อนมันห้าวเหมือนเพื่อนมันเลยนะ ใส่พิบ่ากเดินขึ้นเขาอ่าะโอ้โห<อ>ผมนี่ทอนหมดเลยรู้แล้วรู้ชะตากรรมประสบการณ์มันบอกเน<อ>ีย่ยแต่งเยอะเจอยุงเนี่ยแหละเจอยุงทำไม่เหนื่อยมากเลยปกติถ้าแบบเดินนเรื่อยเนิ่มก็จะคุยอะไรไปเรื่อยนะแต่นี่แบบหยุดไม่ได้หยุดคือโดนยุงรุม <c oughs> อ่ะกัดคางผมด้วยไอ้หี้พูดเพราะทำไมเนี่ยโอเคผมเขาตบยุงกันนะครับทุกคนบ๊ายบายเขาแดง ยอดมากครับคุ้มค่าค่าครับผม,ผมออบนี่คือผูู้่มชะตาก,กรรมนะครับย,ยนูนโน่นนน,นักวิบากมาเชื่อมาเ,เขา,าซ้อมเดินขึ้นก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเขาจะเอารถวิบากขึ้นมานะครับรบาากขึ้นม I'm ผมครันะบนะขอบคุณครับครผูนะ้ร่วมทริปพบหลักสูตรน้ อะไรที่ผมพกซอฟเฟลมาแล้วผมมีประสบการณ์จากเขาแดงเขาแดงเล่นอเอามาแล้วทีนึงเนี่ยัดถ่ายงงเลยนีอ่อยู่แค่นหนึงเดียวตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ไมอามี่ไมอามี่ไปรุ่นบาซิลไป <c oughs> รุนบาซิลนี่รบรถจริงวันนี้นี่บาซิลครับผลิดา้าผลิดา้า ใส่เขาปากติป่ะใส่เขาปากฮึยังสุดนะครับอ in <osh> ้าทินี่ฟลอริด้าขโมยยูวิสูเบบีอิสูเบแลทมีโน ดีีีีวอออกแล้้้มาปนนนัโโหสวัสดีครับวันนี้ไปรุ่นเมกาเอ้ยไ,ไม่ใช่ไปร,รุ่นบราซิลนะครับไปรุ่นปารีสวันนี้ไปรุ่นบราซิลไปรุ่นฟลอริดา <c oughs> วันนี้ไปรุ่นเลบานอนนะครับ <c oughs> กำลังมาปีนไม่ได้มาปีน <c oughs> เดินขึ้นถ้ำครับตอนนี้เดินขึ้นมาได้สักพักละประมาณสามวันเนตนมตรได้แล้วมั้ง ตอนนี้น้องผมถอดรองเท้าวิบากนะครับยังใส่สนับเข่าสนับศอกอยู่แต่งครึ่งท่อนขาดหมวกันนกกันล้มการล้มใส่เทสตี้อยู่เหนื่อยครับเหนื่อยไม่ฟิตนี่อาจจะเหนื่อยหน่อยไปเรื่อย ครับตอนนี้ <ไป S 1> ถึงแล้วครับถ้ำพญานคร <ไป S 1> อ่เปิดเพลงเปิดเพลงฟังไปด้วยเดีย๋ยวพาไปดูนะครับลึกมากอยากกันยุงก็เริ่มหมดฤทธิ์้วครับเพราะเหงื่อล้างออกไปหมดแล้วหรือว่ามาดีกว่าแนะนำให้นั่งเรือนะนั่งเรือครับ,เ,รรบเดินไม่ไหวสองชัวง่วโมงอย่าเดินเลยยุงก็เยอะนะ ตรงนี้เฟียวว่ะเนี่ยถ้าแสงลงมาสายัวเลยอขอเดินไปตรงนี้แป๊บนึงนะเฟียวเฟียวขอเดิน,นแป๊บแป๊บนึงมากสวยนว่ามันมเขาเติดยู่นานองนด้เป็นเยี่ยวด้วยนะ ยุงเริ่มมาแล้วครับราเฟลเรื่องเอาไม่อยู่นะยุงเยอะจัด อันนี้แสงหมดจบเลยมืดพ,พอมีแสงอยู่ปะ,ะรีบไปรีบไป น้ำตกแห้ง,นหงในถ้ำเหรอนะ ค่ากับการเดินมากตรงนั้นเป็นน้ําตกแห้งนะมันจะเหมือนน้ําตกนะครับที่เป็นหิน้องหินย้อยนะสวยๆเฟียฟ้ยวๆเราต้องเดินต่อนะครับขันมาก Hier này. Hello. Ở xa Ở ơi อันนี้อะไรเอ่ยโอ้เกิดประสาทแล้วมุดไหนอยนะ มากครับผมงงขอเปิดไฟก่อนอย่าเดินตก ปีนะครับดูเห็นไหมนะต้องโกโป o เหมือนกันประมาณนี้เลยนะ งามครับโอเคขอตัดคลิไปไว้แค่นี้นะครับเจอกัน